รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล TCM-400 นะครับ แจ้งตำหนิก็คือมีรอยสติกเกอร์นะครับรอยเทปกาวติดตรงนี้ แต่ไม่มีเทปกาวแล้วนะครับ เป็นคราบกาว ผมเช็ดไม่ออกนะครับ มีสายคล้องแขน มีไฟ ดี ซี ตรงนี้นะครับ มีช่องไมค์แล้วก็ช่องหูฟังใช้งานได้ปกตินะครับ เลขเคาน์เตอร์ก็เดินบ้างไม่เดินบ้างนะ เพราะ สายพานมันเล็กนะครับ ใช้ถ่านสองก้อนนะครับ ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ มีระบบปรับ slow มีระบบปรับช้าเร็วมอเตอร์นะครับ เริ่มต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ระบบอัดก่อนนะครับ เครื่องนี้อัดเป็นเครื่องเป็นตัวอัดเทปได้ด้วยนะครับ นะฮะทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ TCM-400 กด Record กับ Play ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีช่องไมค์อยู่ตรงนี้ มีตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขอขวา อ่า เมื่อกี้ลืมไป เวลาลูกค้าซื้อไปสังเกตปุ่มนี้ดีๆนะครับ ถ้ามันอยู่เงี้ย มันจะ slow นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดใหม่ ทดสอบ Sony TCM-400 Record สอง ขอขวา ขอซ้ายขอขวาเต็มระบบนะครับ
ผมเพิ่งกลับมาที่ก่อนนู้นนะผมก็ไปอยู่อยู่ที่
ทดสอบ Sony TCM-400 นะครับ Record สอง นะฮะขวาซ้ายนะครับ ขวาขวาได้ปกตินะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม slow tape นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับมอเตอร์ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ตัวตัวนี้เป็น pause นะฮะ เวลาซื้อไป เอ๊ะ ทำไมเสียงมันช้า มัน slow ก็สังเกตปุ่มพวกนี้ให้ดีนะครับ นะฮะ ถ้ามันอยู่เงี้ย เสียงมันจะช้าอย่างเงี้ย ซื้อไปแล้วทำไมเสียงมัน slow อย่างเงี้ยนะฮะ มาสังเกตปุ่มนี้นะ ให้เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ volume อยู่ด้านนี้นะครับ ปรับความเร็วมอเตอร์ เลื่อนมาด้านขวา ปรับความช้ามอเตอร์เลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ มาตรฐานอยู่ตรงกลางนะครับ มีสายหิ้วด้วยนะครับ ขอซ้ายกับขวาเต็มระบบนะครับ เสียงดีนะฮะ เสียงมาตรฐานนะครับ ไม่มีหย่อนยานนะครับ หรือจะมาปรับคีย์ตรงนี้ก็ได้นะฮะ แต่มาตรฐานแล้วฮะ ปรับให้อยู่ตรงกลาง volume ไม่คล็อกแคกนะครับ ลำโพง เสียงดีนะครับ ลำโพงไม่แตกนะครับ ปุ่มพอสนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเออกดเล่นแล้วทำไมไม่เล่นก็มาสังเกตตรงนี้นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ หัวอ่านลูกยางสภาพดีหมดเลยนะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ